สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์ในรถ เพราะว่ามันมืดแล้วและอากาศมันก็ร้อน มันมีเหตุการณ์ที่ต้องพูดถึงก็คือกรณีของบุ้งทะลุวัง เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน เวลาช่วงสายๆ คือเธอหมด หมดสติ หยุดหายใจ ตอนที่เธอหยุดหายใจเธออยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับ และหลังจากนั้น โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ส่งเธอมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ซึ่งผมก็คาดว่าคงจะเสียชีวิตระหว่างทางแหละครับ เพราะทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์เขาก็ปั๊มหัวใจก็ไม่ขึ้น หัวใจก็ไม่เต้น พามาธรรมศาสตร์ ก็ ปั๊มก็ไม่ขึ้นอยู่ดีก็ไม่ได้แตกต่างอะไรหรอกครับระหว่าง ราชทัณฑ์กับธรรมศาสตร์ ก็เสียชีวิต อย่างเป็นทางการก็เวลา สิบ เอ็ดนาฬิกา การที่บุ้งทะลุวังเสียชีวิตนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า น่าเศร้าใจ นะครับเพราะเธอก็อายุยังไม่มาก และเธอก็ยังไม่สมควรตายก่อนเวลา อย่างน้อยเธอก็เป็นคนหนึ่งละ ที่มีอุดมการณ์ที่ไม่บ้าน้ำลาย อดข้าวมา จริงๆแล้วอดไม่ถึงร้อยกว่าวันนะครับณวันที่เธอตายก็เป็นเวลาร้อยแปดวัน แต่จริงอดไม่ถึงครับอดมาสามสิบกว่าวัน แล้วก็ตอนหลังก็ ก็ให้อาหารครับ ให้อาหารแต่ไม่ได้ไปกินข้าว แบบปกติธรรมดาให้อาหารทางสายยางมั่งให้อาหารเพราะว่าร่างกายเธอไม่ไหวแล้ว เธอแย่แย่แล้ว อย่าว่าแต่อดข้าวสามสิบสี่สิบวันเลย อดข้าวแม่งสักครึ่งวันนี่ก็จะบ้าตายแล้วนะ ผมถือว่าเธอเป็นคนมีอุดมการณ์นะหลายคนก็ไปด้อยข้าวอดข้าวยังไงว่าไม่ตายหงตายหาสักที ไม่ต้องอดข้าวหรอกครับแค่อดน้ำ หรือจิบน้ำ อดชาดำเย็น อดกาแฟ อดน้ำอัดลมเนี่ยมันก็โคตรทรมานแล้วนะ นี่เธออดข้าวอะ เป็นที่น่าเสียใจเป็นที่น่าเศร้าใจแต่ที่น่าเศร้าใจที่น่าเสียใจกว่านี้ก็คือมีคน มาเหยียดหยาม พอรู้ว่าเธอตาย มาหัวเราะมาสมน้ำหน้า มาบอกว่า เวรกรรมมีจริง มาบอกว่าสมควรตาย อะไรทำนองนี้แหละครับ ผมว่ามันน่าเศร้าใจมากๆคนเรามันจะเกลียดแค้นจงเกลียดจงชังกันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผมถามหน่อยคือเรามีอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกันใช่ปะ ทางบุ้ง เขาก็มีอุดมการณ์ทางการเมืองของเขาเขาต้องการประชาธิปไตยเขาต้องการจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ส่วนคนที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองก็คือจงรักภักดีกับสถาบัน แล้วก็ไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้มีคนตายและมีการเหยียดหยามเยินหยานกันถ้าเกิดกลุ่มทางกลุ่ม รักสถาบันนะครับคปปสกปปส หรือใครก็ตามเนี่ยครับถ้าตายมั่งอ่ะ แล้วก็จะมีการเยาะเย้ยถากถางกันแบบนี้เหรอ นี่หรือ สังคมประชาธิปไตยอ่ะ ฮะ มันมันจงเกลียดจงชังจงแค้นผมเข้าไปดูนะไอ้คนที่ ที่มาด่าบุ้งทะลุวังมาด้อยค่านะเข้าไปดูแล้วบางคนก็โอ้เป็นคนใจบุญสุนทานธรรมะธรรมโม ไปนั่งสวดมนต์ไปนั่งปฏิบัติธรรมบางคนก็ไปเลี้ยงอาหารหมา ทุย แม่ง ความคิดความอ่านมึง มึงมึงระยำจริงๆแสดงว่าการที่มึงไปปฏิบัติธรรมมึงไปสวดมนต์มึงไปให้อาหารหมามึงไปทำอะไรมันการการสร้างคอนเทนต์จิตใจมึงไม่ใช่ไง คนเขาตายไปแล้วเข้าใจปะ ตายไปแล้วมึงไม่เสียใจมึงไม่เศร้าใจก็ก็ก็เรื่องของมึง แต่การที่มึงมาโพสอะไรทำนองนี้ มันไม่ใช่ แล้วเข้าไปดูจริงๆแล้วมันก็ไม่มีตัวตนไม่มีหาเหวอะไรเลย มันเป็นไอ้ไม่ใช่นักรบไซเบอร์นะเลิกพูดคำทีนักรบไซเบอร์มึงไม่ใช่นักรบ มึงมันกระจอกอ่ะ คือแน่จริงมึงมีชื่อนามสกุล จริง ไม่ว่าจะไปเพจ Facebook ไม่ว่าจะไป TikTok ไม่ว่าจะไป YouTube ชื่อนามสกุลจริงมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วมึงก็ด่าไปเลยมึงก็ใส่ไปเลยมึงก็อัดเต็มๆไปเลยแต่นี่มึงไม่ใช่ มึงปิดบังตัวตน แม่งมึงเก่งแต่พิมพ์ เข้าใจเปล่า แล้วก็เสือก มาโพสในเพจกู กูแสดงความเสียใจมาโพสในเพจกู มึงก็ต้องการจะมีเรื่องกับกูหรือยังไง มึงควรจะไปเพจในโพสในเพจมึง เข้าใจป่ะ ไม่ใช่มาโพสต์ในเพจกู ไม่ได้มาโพสต์ใน ช่อง YouTube กู <laughs> ถึงมึงไม่มีตัวตนไม่มีอะไรจริงเวลามึงจะโพสต์ด่าใครมึงก็ช่วยบอกชื่อนามสกุลมึง ให้เขารู้ มึงต้องกล้าดิ กล้าอย่าหลบอยู่ในหลืบอย่าหลบอยู่ในรู อย่าหลบอยู่ใน ซอก มึงไม่ใช่จอมปลวก เข้าใจป่ะ เราเป็นคน นะ สรุปแล้วมันจะให้เกิดความแตกแยกอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอวะ ตอนที่มีเสื้อแดงเสื้อเหลืองแล้วเป็นยังไงอะ ชิบหายด่ากันไปด่ากันมาก็ติดคุกแม่งทั้งคู่อะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มาจูบปากกันตั้งรัฐบาลเป็นยังไงอะเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะ ฮะ เป็นยังไง ฮะ คืนวันที่บุ้งตายนะครับเขาก็มีกิจกรรมมีมาร้องเพลงมีไว้อะไรมีอะไรกัน ก็อย่าให้ กรณีนี้ ต้องตายฟรีนะครับเพราะว่ายังมีเด็กๆยังอยู่ในคุกอีก ไม่ว่าจะตะวันไม่ได้จะแฟง ผมก็ว่ากระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาล ก็น่าจะประชุมหน้ากันสุมหัวกันหน่อย นะอันไหนบักเบาได้อะไรเบาได้ก็เลยใช้หลักรัฐศาสตร์นะครับ จะดีที่สุดนะ แล้วกระบวนการยุติธรรมมันก็น่าจะ ให้มันแบบว่า โดยเฉพาะในเรือนจำ ให้มันแบบว่าไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติกับคุณทักษิณอย่างไรก็ปฏิบัติกับ เด็กๆอย่างนั้นหรือไปปฏิบัติกับคนยากคนจนแบบนั้น ก็จะดีก็ไม่ต้องถึงขั้นเสมอกันหรอกแต่ให้มันแบบว่าแบบ อย่าไปห่างชั้นกันมาก นะ นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ บุ้งทะลุวังเลยนะ คือใจเด็ดใจเด็ดกว่าผมร้อยเท่าผมก็เป็นนักเคลื่อนไหวนะ ไม่ใช่อยู่ๆมาทำ YouTube นะ ผมเป็นนักเคลื่อนไหวมาก่อน ผมเป็นเสื้อแดงมาก่อน ผมเป็นแกนนำจุดเทียนที่หอนาฬิกาไม่ใช่หอนาฬิกา มันพวกกปปสพวกป้านั่ง ที่หอนาฬิกาแต่ผมจุดเทียนที่หัวรถไฟ เป็นเดือน และผมก็โดน ทหาร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจับไปปรับทัศนคติ เคลื่อนไหวมาก่อน แต่ใจไม่ถึงใจไม่เด็ดเหมือนบุ้งทะลุวัง และไม่เหมือนเด็กๆนี่ครับแต่จะผิดจะถูกผมไม่รู้นะผมผมไม่ได้เป็นสามนิ้วผมไม่ได้เป็นคณะราษฎร และตอนนี้ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรละไม่ได้เป็นเสื้อแดงไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้น แต่ความใจเด็ด มันไม่ใช่น้ำลายอ่ะไอ้ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันไอ้พวกอินฟูทั้งหลายไอ้พวกที่ พยายามจะแบบว่าทำให้ตัวเองแบบมีอุดมการณ์ทางการเมืองทั้งหลาย ใจเด็ดเท่าเด็กไอ้พวกนี้หรือเปล่า นักการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ย เด็กพวกนี้มันใจเด็ดจริงๆแล้วมันได้คุ้มมา มันได้สิบล้านร้อยล้านมา อ่ะ ถ้ามันตายไปเนี่ย มันได้อะไรออกมั่งวะแม่งอุดมการณ์ล้วนๆเลยนะเว้ย แล้วคนพวกนี้นะต่อไปในอนาคต เขาอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นรัฐมนตรีอาจจะเป็นสสสวก็ได้ จำได้ไหมกลุ่มสิบสี่ตุลา เมื่อสมัยตุลาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นรองนายกมาเป็นสสมาเป็นสวกันเยอะแยะมากมายไปหมด ตอนนั้นก็เป็นเด็กเมื่อวันซืน เป็นเด็กที่ เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ คอมมิวนิสต์น่ะคอมมิวนิสต์เนี่ยล้มสถาบันแน่นอน เวลาเขากลับตัวกลับใจเขาก็ยังมามี ทำงานทางการเมืองได้ ผมก็อยากจะบอกพวกนักการเมืองทั้งหลายอย่างคุณภูมิธรรมเนี่ย คุณสุธรรม แสงประทุมเนี่ยคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ย ก็กลับมาเป็นหลักหน่อย ในเรื่องประชาธิปไตยครับ มาดูแลไอ้พวกเด็กๆไอ้พวกน้องๆกันหน่อย อย่าไปสนเลยว่ามันจะเป็นพรรคคู่แข่งหรือพรรคไม่คู่แข่งอย่าไปสน เพราะ กลุ่มคนเหล่านี้ก็ผ่าน เรื่องราวในอดีตมาเยอะแยะมากมาย นะ ก็ควรจะเข้าใจไอ้เด็กๆพวกนี้ อะไรที่เกินเลยไปอะไรที่อะไรก็ก็ว่ากันไป นะการนิรโทษกรรมก็นิรโทษแม่งทั้งหมดละ หนึ่งหนึ่งสองก็นิรโทษทั้งหมดละแล้วก็คือว่าต่อไปนี้หลังจากนิรโทษกรรมเรียบร้อยหมดแล้ว ต่อไปนี้แก้กฎหมายแม่งเลยเอาให้หนักกว่าเดิม เอาอย่างนั้นไปเลย นะ จะดีที่สุด นะครับผมแล้วก็ขอร้องนะไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยหรือพรรคไหนทั้งสิ้น หรือพวกคปปสหรือพวกสามนิ้ว อย่าเกาะกระแสบุ้งทะลุวัง อย่าอย่าถือโอกาส เพราะพวกคุณทั้งหลายแหล่ก็หายเงียบหายสนิทไปหลายเดือนแล้ว เด็กมันอดข้าวอดน้ำแล้วอย่างรุ่งทะลุวันเนี่ย ถ้าเกิดไม่ตายตอนเนี้ย และอีกเด็กหลายๆคนเนี่ยมันก็ไม่แก่ตายหรอกครับร่างกายข้างในมันไปหมดแล้วคนอดข้าวอ่ะ มันไม่สมบูรณ์แล้วแหละครับ มัน ชีวิตสั้นทุกคนแหละ จริงๆนะครับ วันนี้เลยก็อยากจะมาไล่ให้ฟัง อยากมาพูดคุยให้ฟังเพราะมัน อัดอั้นตันใจ จริงๆนะครับแล้วก็ขอบอกหน่อยไอ้พวกที่มาเยาะเย้ยถากถางคนตายอ่ะ มึงไม่แมนหรอก แล้วมึงไม่เจ๋งหรอกมึงไม่แน่หรอก มึงไม่ได้ครึ่งหนึ่งไม่ได้ขี้เล็บของบุ้งทะลุวังหรอก จะบอกให้ไอ้พวกน้ำลายทั้งหลายเนี่ย อ่ะ ไปดูที่ว่ามึงเคลื่อนไหวทางการเมืองยังไงบ้าง มึงทำอะไรบ้าง มึงก็อยู่กันในซอกในหลืบ พิมพ์แม่งอยู่อย่างเงี้ย มีตัวตนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เรื่องอื่นผมรับได้นะ จะมาด่าผมไอ้ควายไอ้ดำ ได้นะแต่เรื่องนี้นะอย่ามาล้อเล่น อย่าความตายของคนมาล้อเล่น กูไม่แฮปปี้กับมึงหรอก นะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม และผมไม่สนใจด้วยครับใครจะชอบ หรือไม่ชอบไม่สนใจ ชีวิตก็ปูนนี้ละ ต้องทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ พูดอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด โดยไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งหลายไม่ว่ามึงจะอยู่พรรคไหนกูก็ไม่สนใจมึงทั้งสิ้น แล้ววันที่สิบหกพฤษภาคม เป็นการครบรอบสองปีในการทำยูทูบเบอร์ของผม จากนี้ไป จะเนื้อเนื้อเน้นเน้นชัดชัด พร้อมปะทะกับทุกคน ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมนะครับแล้วก็มาซื้อหนังสือผมชื่อว่า ธรรมะสไตล์กิจ ราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท ก็สั่งจองกันมาก่อนนะครับผมเพื่อจะเอาเงินไปให้โรงพิมพ์ แล้วก็ เมื่อพิมพ์ออกมาแล้วก็จะขายเอาเงินไปเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดกองทุนนี้ดูแล หมามาคนก่อนคนมาร่วมพันคนหมามาร่วมพันตัวแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเป็นไปได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะอัพขึ้นเป็นมูลนิธิอิสรพลครับ ถ้าท่านดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็มีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตรา ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ ติดต่อผมได้นะครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยภาษาไทย ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันจะพูดคุย เรื่องสัพเพเหระจะสั่งซื้อสินค้า หรือ จะร้องเรียน ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสื่อกระแสหลักผมยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตาม ขอท่านมีความสุขและก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีก็หลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน